เหมือนบัตรกีเนาะอารมณ์ประมาณนั้นปะ
อ่า ประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลย แต่ไฟมันจะแรงกว่าบัญชี
ก็ใช้นมหนูปกตินี่ใช่ไหมพี่เขาเรียกนมหนูไหมหรือไฟเบอร์หรืออะไร
ครับ เขาเรียก
หินเจีย
หินเจีย
เรียกไม่เหมือนกันสักทีเลย
ลูกหมูผมเรียกลูกหมูอ่าบางที่เขาเรียกลูกหมู
แล้วเจ้าเรียกยังก็
ลูกหมู
แล้วนมหนูเนี่ยคืออะไร สวัสดีทีมงานกชครับผมวันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านยางล้อแม็กเหมือนเดิมวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการซ่อมล้อแม็กอีกชุดหนึ่งเป็นลาย
Okay.
Rpf วัน ลูกค้ามา บอกว่ามันร้าวแล้วซ่อมที่อื่นมาแล้วไม่จบเหมือนลมมันรั่วออก เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการ ซ่อมงานล้อที่มันมีลักษณะแตกแบบนี้ว่าเขาทำกันยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับผม อ่ะโอเคอันนี้เป็นล้อเป็นล้อที่เราจะซ่อมเนาะ
อ่ารอยที่ดีที่เราออกไว้
ก็คือ
ออกมาอ่าเราซ่อมมาไม่ดีแล้วมันมีรอยร้าว
หมายถึงว่าเขาไปซ่อมที่อื่นมาอย่างเงี้ยพี่
อ่าใช่ครับมันรั่วมันเป็นตามมด
อ๋อก็คือมัน
เออก็เออซ่อมมาแล้วเกิดเป็นตามมดอ่าอ่าออกเป็นเป็นตามมดออกมาไม่ดีแล้วเราจะทำทำการรื้อออกใหม่
มัน ปัญหาที่ที่ที่เขามาไม่ดีเนี่ยมันมันเป็นยังไงพี่ลมมันออกอย่างเงี้ยหรอ
คือคือปัญหาคือว่า ออกแล้วมันเกิดเป็นตามมดไงมันออกออกมาคือเนี่ยออกมาบางทีมันไม่เรียบไม่เนียนอะไรเนี่ย
อืม
เออเกิดอาการไม่เนียนพอพอเวลาเรา พอเวลาทอดยางมั่งอะไรมั่งเขาต้องทาซิลิโคนทาพวกซีเมนต์เหล็ก
อ่า
กันรั่วอะไรแต่นี้เรามาเราจะรื้อออกคันนี้เราจะไม่มีแล้วเราจะออกแค่นี้
รื้อออกนี่หมายถึงว่าเราจะ
รื้อทำใหม่เลยเชื่อมอ่ารื้อออกใหม่แล้วก็เชื่อมเข้าไปใหม่
ไอ้ที่เขาเชื่อมเนี่ยเอาออกหมดเลยเหรอ เฮ้ยทำอย่างนั้นได้จริงเหรอพี่
ครับผมครับครับ
เฮ้ยโคตรเทพเลยอะ
รื้อใหม่
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรื้อกัน คราวนี้ก็ขั้นตอนแรกก็คือเรา
เดี๋ยวเราจะรื้อออกเอาแผ่นนี้ก่อนก็ได้ครับ
ใช่อะไรเรือพี่ แก๊สแก๊สมาอีกแล้ว
แก๊สครับใช้แก๊ส งานนี้ใช้แก๊สตลอด
เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
เตรียมเอาผ้าปิดปากครับก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเหม็นหน่อยนะ
ทนได้พี่
ต้องเป่าเองที่เครื่องไว้ออกก่อน
อ๋อ
ต้องทำความสะอาด
โอ้ เผาเลยนะครับท่านผู้ชมเผาเลย ไอ้ที่กระเด็นออกนี่ก็คือซิลิโคนใช่ไหม
เอ่อ ไอ้พวก เขาเรียกอะไรอะพวกชุดไอ้อีบ็อกซี่
อ๋อพวกอีบ็อกซี่พวกอะไรพวกนี้เนาะ
อีบ็อกซี่ที่เขาสองตัวมาผสมกันอ่ะ
อ่า
อ่า
นึกออก
เขาทำกันรั่วไว้อะ เราจะเอาออกทั้งหมดเลย
หืม กลิ่นใช้ได้เลยเหมือนนั่งยางเลยอะ โอ้กระจาย
ไม่เอาเก้าอี้เข้ามา เก้าอี้เก้าอี้ตรงนี้เอาเก้าอี้ตรงนี้ เก้าอี้อ่ะ
ใช้ความร้อนสูง โอ้ นี่เราใช้ลวดนี้เขี่ยจนระเบิดเป็นรูเลยนะ หูแรง จับเบิ้งดูจับเบิ้งดูห่อนวะ บ่ส่งสีบ่ห่อนดอกนะ
ผมผมมองบนเรือ
อุ่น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 นี่อุ่นอุ่น บ่ห่อนดอกเบิ้งสีก็ดูนี่อุ่นอุ่นดอก เคลียร์เคลียร์
การเงิน จ้า ประมาณเท่าไหร่
โอ้โห มันต้องร้อนมากเลยนะร้อนถึงละลายได้ขนาดนี้ เจ๊แท่งที่ใช้เขียนนี่คือแท่งอะไรลวดเชื่อมเราปกติเหรอ
ไอ
เป็นลวดอ้ลูมิเนียมครับ
เบเนียม
ลวดมีเนียมครับ
อ๋อก็คือเป่าให้มันละลายมาแต้มเพิ่มอย่าง
ใช่ใช่
ใช่ครับผม
โอ้ เหมือนบัตรกีเนาะอารมณ์ประมาณนั้นปะ
อ่าประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นเลย แต่ไฟมันจะแรงกว่าบัญชี
อ่า โอ้โห ต้องต่อก่อน เขาก็จะเอา ลวดเนี่ย หยอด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 ลงไปให้มันเต็ม
อืม
ใช่ไหมพี่เข้าใจถูกไหม
ใช่ครับครับผม
เอาให้มันเต็มก่อนแล้วเราตกแต่งทีหลังว่างั้นเถอะ มงส่งบ่หอนบันไดดอกไฟเนาะ <laughs> ว่าสั้น หยอดลวดหยอดเข้าไปโป๊ะให้มันแน่น สิ่งสำคัญนี่มันต้องอะไรระวังเรื่องตามดใช่ป่ะ
อ่าต้องเกลี่ยให้ดี
ครับผม ต้องเคลียร์ให้ดีครับเอาให้เนียน
ต้องเกลี่ยอย่าให้เป็นตามด
เพราะถ้าว่าเป็นตามดนี่มันมันมีโอกาสรั่วเนาะถูกไหม
ใช่ใช่ใช่มันจะรั่วตรงตามดนั่นแหละ ถ้าเกิดเราออกประสานไม่ดีมันจะเป็นตามดออกมา
อืม
มันจะซึม
คือต้องทำให้เป็นเนื้อเดียวกัน
อ่า
มากที่สุด
อารมณ์ประมาณว่าเราเราปอกแตงโมแล้วเราก็เอาอะไรอุดเข้าไปในรูแตงโมแต่ว่า
อ่าอ่า ถูกต้องแต่ต้องให้เป็นให้ให้เนียนมากที่สุด
เออให้ให้ให้เนียนให้แน่นเนาะงั้นเนาะ
ให้เนียนให้แน่นเพื่อให้ลมออกไปได้
อ๋อวิธีการซ่อมของอย่างนี้ผมเข้าใจว่าเวลามันร้าวอ่ะเมื่อก่อนนะเข้าใจว่า เอาลวดเนี่ยมาแปะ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 รอยร้าวผมคิดว่าอย่างนั้น ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องแบบต้องทำให้มันเป็นชิ้นก่อนแล้วก็
ถ้าแปะอย่างนั้นคือโอกาสที่มีเกิดช่องอากาศออกก็คือลมก็จะออกตามนั้น
อ๋อก็คือมันพูดง่ายๆคือมันไม่ประสานเออ
คือมันไม่แน่นอ่ะใช่มันไม่ไม่
มันมันกลวงกลางเอาเถอะเอานั้นเนาะ
อ่ามันกวงกลางนี่กวงกลางนั่นแหละมันเลยก็จะแตกอีก
ยิ่งกองกลางพอใช้ไปใช้ไปน้ำหนักลงน้ำหนักลงล้อหมุนหมุนก็โอกาส
อ๋อ
เราเราต้อง
แตกอีก
อ่า
อย่าให้กวง ต้องให้ตันไปเลย
ก็หมายถึงว่าเราต้องผ่าให้มัน
ใช่ใช่
ใหญ่ไปเลยแล้วก็ค่อยแต้มให้มันเต็มไป
ใช่ใช่
อ๋อหลักการซ่อมมันประมาณนี้ อันนี้ก็ เสร็จขั้นตอนการเขาเรียกว่าอะไรถมถมรอยป่ะ
เชื่อมเชื่อม
เชื่อมเชื่อมเชื่อมถมรอยแตกอะไรพวกนี้เนาะเอาประมาณนี้แหละ
ออกครับเล็กออก
เออออกก็ได้เอาเรียกไม่ถูกกัน <laughs> เนี่ยเขาก็
ภาษาช่างเรียกออก
จะระเบิดระเบิดไอ้ตรงที่เรา
เชื่อมไว้
ชำรุดอ่าเสร็จแล้วเราก็แต้ม แต้มตัวเนี้ยหยอดเข้าไปให้เต็มไม่ให้มีฟองอากาศ นี่ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว อันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมช่าง
ครับผมจะมาเก็บบนบนแท่นจริง
ก็หมายถึงเก็บ
เก็บเรียบ
เก็บเรียบกึงอะไรใช่ไหม
ใช่ครับหลังจากนี้ก็คือจะเก็บรอยให้เรียบอะไรเงี้ยครับไม่ให้เป็นนูนไม่ให้เป็นนูน
อ่า อ่าไอ้พวกที่เป็นนูนๆอย่างนี้ก็จะไม่มีแล้วเนาะ
แต่ไม่มีครับ
โอเคขั้นตอนการกลึง นี่ก็ใช้เครื่องกลึง ตัวละยี่สิบห้าล้านบาทของเราต่อไป นี่
แป๊บนึงนะ
มาตอนนี้เราจะมาเริ่มเก็บงานแล้ว ตะปุ่มตะป่ำเยอะไงมันเลยกระเด็น เอาบอก ต้องมาอยู่ต้องมาอยู่ทางนี้ โอ้ยากยากยากกว่าของข่อยอยู่ของข่อยเจียกรื้อกรื้อเป็นแผ่นละอันนี้ มันมันเป็นก้อนแง่เนี่ย นี่
ไปล้างนั่งแล้วแจงเกมากิน
มันหายไปเยอะอยู่นะ อันนี้เรากลึงเสร็จแล้วเราทำอะไรต่อพี่
เดี๋ยวจะแต่งให้มันกลมกลืน
อ๋อหมายถึงว่าไอ้ที่มันเป็น
อ่าใช่ใช่ครับครับครับ
นูนๆอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องเจียออกใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ใช้นมหนูปกตินี่ใช่ไหมพี่เขาเรียกนมหนูไหมหรือไฟเบอร์หรืออะไร
ครับ เขาเรียก
หินเจีย
หินเจีย
เรียกไม่เหมือนกันสักทีเลย
ลูกหมูผมเรียกลูกหมู
ลูกหมูอ่าบางที่เขาก็เรียกลูกหมู
ลูกหมูลูกหมู
เจ้าเจ้าเรียกยังก็
ลูกหมู
แล้วนมหนูเนี่ยคืออะไร
นมหนูบ่บ่รู้กันครับเรียกแต่ลูกหมู
อ๋อ แล้วหินเจียเนี่ย
นี่เจอกับอันเดียวกันนี่แหละครับ
อ๋อ เออหลายอย่างเนาะ
แมน
เออ หลังจากเราทำศัลยกรรมตกแต่งนะตอนนี้ก็คือเจีย เจียเรียบร้อย ไม่มีรอยเลยแทบจะดูไม่ออกเนาะ
อืม
อันนี้เหลือเก็บสีอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ครับ
พ่นสีทับเลย
อืม
เอาเดี๋ยวเรามาดูการพ่นสีกันตัวนี้ มันเป็นสีบอลเฉพาะมันเลยนะ
อืมสีของเออของมัน อันนี้รอยที่เขาทำมานะครับไม่เกี่ยวกับเรา
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรานะตรงนี้นะ
อ่าไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว คล้ายๆว่ารอยนี้มันเขาโป๊รอบลูกมาเลย
อ๋อโป๊ทั้งลูกมาเลยว่างั้นเถอะ
อ่า อ่าใช่ให้มันดูเหมือนว่าบางเหมือนหนา
เหมือนทารองพื้นอะ
อืมใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะลองน้ำใส่ยางลองน้ำดูก่อน ว่ามัน
ใส่ยางรองน้ำคืออ๋ออ๋อเติมลมแล้วก็แช่น้ำดูใช่ไหมว่ามันรั่วเปล่าใช่ไหม
ดู อ่าใช่ ว่ารั่วหรือเปล่า
อ๋อมันจะมีขั้นตอนนี้ด้วย
ใช่
นี่เราก็ต้องมาแช่น้ำดูว่าลมมันรั่วหรือเปล่าตรงที่เราซ่อมถูกไหมพี่
อืม ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวกำลังดูอยู่มันรั่วหรือเปล่า
ยังไม่รั่วยังไม่มีฟองอากาศ
ไม่ไม่รั่วนะครับ
ครับ
ครับผม
โอเคยังช่างเอ้ยโอเคยัง
โอเคแล้วครับโอเคแล้วครับถูกใจแล้วครับ
โอเคเนาะ รั่วไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวชิวๆ
เดี๋ยวได้เจอกันอีก
จะได้ไม่เหงาได้มาเล่นด้วยกัน
แค่นี้เอง
โอเคจุ๊บเขาอยู่ไหน มีมาปะ
นี่ โอเค
ชุบมีเหรอผมก็ไม่ได้สังเกตเลย ถ้าไม่มีเอาของเราให้เขาไป
สวยๆครับผมกับการซ่อมล้อ Rpf วัน วันนี้ ลูกค้าบอกถูกใจ นี่ก็เปลี่ยนใส่เลย ผมวิ่งล้อกระทะมาจากบ้าน จากไหนนะ สำเนียงไม่ใช่กรุงเทพผมพูดชัดๆดิไทยพูดไทยชัดๆไม่รู้แล้วเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้กรุงเทพแท้บ่แท้แล้ว
งวดที่แล้วอ่ะ งวดงวดไอ้หนึ่งห้า จังหวะ
อ่าเรียบร้อยครับผมกับการซ่อมล้อรถวันนี้ก็ใครสนใจที่จะซ่อมรถ ซ่อมล้อซ่อมอะไรร้านชื่ออะไรนะพี่ลืม
มันยางล้อแม็กครับ
บ้านยางล้อแม็กเนาะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เนาะเฟซ เฟซบุ๊กเพจ TikTok เนาะติดต่อทางน้องโดยตรงได้
ครับผม
ถูกเนาะ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกท่านครับวันนี้ก็ชิวๆกับพี่ทีมงานคนบ้านเดียวกันหนีมาไกลบ้านนี้ก็ยังมาเห็นกันอยู่เนาะ <laughs> ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ